ตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปนะครับ ในส่วนของเหรียญ BNB ของเว็บไซต์นี้ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับ free Binance.co.in นะครับเว็บนี้นะครับเป็นการเคลมเหรียญ BNB นะครับผมเพื่อที่จะทำเงินเหรียญ BNB นั่นเองนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปนะครับในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ ตรงนี้เลยนะของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เข้ากระเป๋า FaucetPay นะครับจำนวนนะครับก็คือ 188758 BNB นะครับการจ่ายเงินสถานะเนี่ยก็ขึ้นว่าจ่ายแล้วนะ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนนะครับ สถานะขึ้นว่าจ่ายแล้วนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 30 เนี่ยผมได้ทำการทดลองถอนไปทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ขึ้นสถานะถูกปฏิเสธทั้งหมด 3 ครั้งเลยนะครับผม ที่เราถอนไปแล้วถูกปฏิเสธนะครับ ถามว่าแก้ยังไงนะครับผมก็มีคนคอมเมนต์ถามมาเนาะในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ลงไปนะครับ ผมได้ไปตอบแล้วนะครับผม วิธีการแก้นะครับก็คือกดถอนใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่แค่จะ ตียอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยตีกลับมาที่ยอด balance หรือว่ายอดคงเหลือเหมือนเดิมนะครับ ยอดเงินที่เราถูกปฏิเสธไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ เราจะต้องกดถอนใหม่นะครับ ผมก็เป็นเหมือนกันนะเป็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เราถอนไปเนาะว่าเข้าหรือเปล่า ตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปนะครับ ในส่วนของเหรียญ BNB ของเว็บไซต์นี้ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ 188758 BNB นะครับ ถามว่ายอดนี้เป็นเงินกี่บาทนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับผมมันก็ไม่ได้เยอะนะ ไปที่ Google เลยนะครับ เขียนคำว่าแปลงค่า BNB นะครับนี่แปลงค่า BNB แล้วก็เลือกไปที่เว็บแรกนะครับ ใส่ยอดเงิน BNB ในช่องแรกนะครับผมแล้วก็กดแปลงนะครับ ยอดเงินที่ผมถอนมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 34.09 สตางค์นะครับ ก็ ประมาณ 1 ดอลลาร์แล้วกันเนาะประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าราคาของ BNB ตอนนี้เนี่ยมันขึ้นสูงอยู่นะ มันขึ้นสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวแปลงค่า 1 BNB เลยนะครับตรงนี้นะครับเป็นค่าเงินของ BNB เนาะต่อ 1 BNB นะครับ ก็อยู่ที่ 18,058 บาทจุด31 สตางค์นะครับต่อ 1 BNB ก็ราคามันขึ้นเนาะผมก็เลยได้ประมาณ 1 ดอลลาร์แล้วกันเนาะตามที่ถอนไปนะครับ 1 BNB ก็คือ 1.00 นะทุกคนบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่า 1 BNB เท่าไหร่นะครับ 1 BNB ก็คือ 1.00 รับไปเลยนะครับ 08 ตัวนะ 2 4 6 7 อ่ะ 8 นะครับ หน่วยของคริปโตต่างๆ ทุกสกุลหรือว่าทุกเหรียญเนี่ย หลังทศนิยมลงมานะครับ จะมีแค่ 8 หน่วยนะครับผมมีศูนย์แค่ 8 หน่วยนะครับ อันนี้คือ 1 BNB แล้วถ้า 0 จุด 1 แบบนี้เรียกเป็นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเรียกเป็นหน่วยซาโตชิเนาะที่ยังไม่ถึง 1 BNB นะครับ ตรงนี้บางคนยังไม่เข้าใจเนาะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ไปหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ถึงบาทเห็นไหมก็เหมือนกับค่าเงินบาทที่เป็นหน่วยสตางค์นะครับ 0.5 สตางค์นะครับที่ยังไม่ถึง 1 บาทนะครับ ผมเปรียบเทียบกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วก็คำนวณให้ดูนะครับสำหรับค่าเงินของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับ ก็ลองไปคำนวณดู ถ้าคุณอยากรู้ว่า ราคาเหรียญของคริปโตแต่ละเหรียญเนี่ยต้องแปลงค่าอย่างไรนะครับ ต้องคำนวณแบบไหนต้องดูอย่างไรนะครับ เราก็มาที่ Google นะ เขียนคำว่าแปลงค่า แล้วเราก็ใส่เหรียญด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแต่ละเหรียญเราไม่รู้ตัวย่อของแต่ละเหรียญเนี่ยคืออะไรนะครับ เราก็ใส่ตัวเต็มไปเลยอย่างเช่น Bitcoin เราก็เขียน Bitcoin ถ้าเป็น Litecoin เราก็เขียน Litecoin ถ้าเป็น BNB เราก็เขียนคำว่า Binance หรือว่า BNB นะครับผมแต่หลักๆเขาจะเรียกคำว่า BNB เนาะเขาไม่ได้เรียกคำว่า Binance นะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับผมฟรี Binance นะครับฟรี Binance Coin นะครับผมก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไม่เคยทำเลยก็ไปสมัครกันได้ ลิงก์สมัครเนี่ยผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ สามารถไปกดสมัครกันได้ เล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือ Android มือถือ iOS iPad นะครับ เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับผม เพราะว่าเราใช้งานผ่านตัว Google หรือว่าเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับสำหรับของใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะ ไม่ได้เป็นเมนูภาษาไทยแบบของผม ไม่ต้องตกใจนะครับ เราจะต้องใช้ตัวเบราว์เซอร์นะครับที่เป็น Google Chrome เนาะ ใครที่ไม่มีแอป Google Chrome ก็ไปดาวน์โหลดไปติดตั้งให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ วิธีการสมัครนะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับ ดูในคลิปที่ 1 ก่อนแล้วก็เข้าไปทำที่หลังนั่นเองนะครับผม ราคาตลาดมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนถึงเราจะได้รับเงินเนาะ แผงควบคุมนะครับ ก็คือหน้าแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์นี้รองรับแค่กระเป๋า FaucetPay ตัวเดียวในการรับเงินหรือว่าถอนเงินนะครับ ไม่สามารถใช้Binance Bitkub Satangpo Coinbase ได้ในการรับเงินนะครับ จะต้องเป็นกระเป๋า FaucetPay ในการรับเงินนะครับ จะมีคนคอมเมนต์ถามทุกคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็ได้พูดทุกคลิปวิดีโอนะครับ ว่าต้องใช้กระเป๋าไหนในการรับเงินนะครับ ผมตรงนี้คุณจะต้องดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจเนาะบางคนคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะครับ เกี่ยวกับการถอนเงินการรับเงินเนี่ยว่าใช้กระเป๋าไหนกระเป๋านู้นได้ไหมกระเป๋านี้ได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็พูดทุกคลิปเนาะขอร้องนะครับ ดูคลิปดูกันนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะตอบ คอมเมนต์ไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันหลายคลิปวิดีโอนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราดูหัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมี Binance Coin นะครับ การขุดนะครับ การเงินนะครับ โฆษณานะครับ การตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะสำหรับคนที่ต้องการถอนเงินนะครับ มาที่การตั้งค่าก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งทำก็ได้นะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันเป็นในส่วนของการใส่อีเมลนะครับ ที่อยู่อีเมลจาก FaucetPay นะครับ เราก็ใส่อีเมลลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินของ BNB นะครับผมอีเมล FaucetPay ก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของกระเป๋านะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันที่เราใช้สมัครนั่นเองแล้วก็กดบันทึกเนาะถ้าเราใส่ตรงนี้แล้วนะครับมาเขียนว่ารหัสผ่านปัจจุบันของคุณ แล้วก็ด้านซ้ายมือล่ะมาเขียนรหัสผ่านปัจจุบันของคุณก็แนะนำให้ใส่ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าอันขวาไม่ได้ก็ใส่ด้านซ้ายด้วยนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับผมประมาณนี้สำหรับการรับเงินนะครับ หัวข้อรับเงินฟรีนะครับสำหรับ BNB เนาะก็คืออันนี้นะครับ อันแรกที่เป็นรูปหลอดไฟ กดไปที่ FaucetPay นะครับ กดมาแล้วนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการเคลมเหรียญ BNB นะครับ ทุก 10 นาทีนะครับผม ใครมีเวลาว่างก็สามารถเคลมได้ แต่รายได้นะครับในการเคลมทั้งวันนะครับ อาจจะไม่ถึง 100 บาท อาจจะไม่ถึง 300 บาทต่อวันนะครับ ตรงนี้มันเป็นเพียงแค่รายได้เสริมฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเนาะ ใครที่พอมีเวลาว่างจากการทำงานประจำหรือว่าจากการเลี้ยงลูกจากการขายของนะครับ ก็สามารถเข้ามาเก็บฟรีได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าคนที่ อยากจะมีรายได้หลักร้อยหลัก 300 ต่อวันจากเว็บไซต์นี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีทางแน่นอนนะครับผมถ้าเราทำเองต่อวันเนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะครับ เราเป็นแค่รายได้เสริมฟรีแค่นั้นพอนะครับผมจะเคลมได้ครั้งละ81 ซาโตชินะครับ81 ซาโตชิต่อวันนะครับผม ต่อ 10 นาทีนะไม่ใช่ต่อวันนะครับต่อ 10 นาที เพราะว่าราคาของ BNB เนี่ยมันขึ้นสูงนะครับมันก็เลยได้น้อยลงเนาะถ้าต่ำๆตอนแรกที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยประมาณ 108 109 ซาโตชิต่อ 10 นาทีนะครับผม วิธีการคำนวณนะครับก็ให้เรา Copy ตรงนี้ไปเลย แล้วก็ไปที่เว็บการแปลงค่าเนาะแปลงค่า BNB เหมือนเดิมนะครับ วิธีการแปลงนะครับ วิธีการคำนวณต่อ 10 นาทีนะต่อ 10 นาทีนะทุกคนก็ให้เราใส่ 0.0000006 ตัวนะ แล้วก็วางยอดที่เราคัดลอกมานะครับ ก็คือ 81 นะครับ 81 นี้ก็คือหลัก 10 นะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 8 หลักนะ หรือว่า 8 หน่วยนะครับสำหรับ0เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมี 8 หน่วยนะครับ เราก็ใส่แค่หลัก 10 นะครับ แล้วเราก็แปลงค่าเลยนะครับ การเคลมต่อครั้งนะครับ 0.01 สตางค์นะครับผม อันนี้คือค่าเงินต่อ 10 นาทีนะครับ เราก็คำนวณดูเลยว่า 1 วันเนี่ย คุณมีเวลาว่างกี่นาทีนะครับ ใน 1 ชั่วโมงก็มี 60 นาทีใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราว่าง 1 ชั่วโมงเราก็เคลมทุก 10 นาทีก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับนี่วิธีการคำนวณเป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้บอกว่าเว็บนี้จะทำแล้วได้เงินหลักร้อยต่อวัน หรือว่าหลักร้อยต่อ 1 ชั่วโมงนะครับก็ลองไปทำดูนะครับทำฟรีนะ อันนี้ไม่ได้ลงทุนไม่มีการเสียเงินนะครับแก้ captcha เหมือนเดิม คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องอธิบายให้ชัดเจนเนาะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็คอมเมนต์อะไรต่างๆว่าผมนะครับผมก็มาแนะนำช่องทางฟรีเนาะ โอเคเราเคลมเสร็จนะครับยอดเนี่ยมันจะขึ้นไปรวมด้านบนขวาตรงนี้ นะครับผม มันก็จะรวมตรงนี้เมื่อเวลาตรงนี้หมดนะครับ10 นาทีเราก็มาเคลมต่อได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับช่องทางเพิ่มเติมนะครับก็คือโฆษณา PTC นะครับกดที่หัวข้อเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นการดูเว็บโฆษณานะครับ เราสามารถกดดูโฆษณาได้เลยนะครับผมเราก็จะได้รับในส่วนของหลักหน่วยนะครับ หลัก10นะหลัก10ไม่ใช่หลักหน่วยนะหลัก10ของ BNB นะนี่ฮะ65ซาโตชิ65ซาโตชินะครับผมเราก็เข้าไปทำได้นะครับตรงนี้นะเข้าไปทำได้เลยนะครับวิธีการดูก็กดดูได้เลยเนาะต่อไปนะครับเป็นลิงก์สั้นนะครับลิงก์สั้นเนี่ยก็คือการแก้ short link นะครับในส่วนของการแก้ short link เนี่ยทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับในคอมจะสะดวกแล้วก็ง่ายกว่าในมือถือนะครับในมือถือค่อนข้างยากนะ ตรงนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยซาโตชินะต่อ1ครั้งนะครับผมนี่ครับบางอันมันก็ยากนะครับผมก็ให้เราค่อยๆทำไปนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการแก้ short link นะครับ Offer นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเข้าทำในส่วนของเว็บไซต์แบบสอบถามนะครับก็ใครไม่ถนัดก็ข้ามเลยนะครับผมไม่แนะนำนะถ้าคนไม่ถนัดนะครับการอ้างอิงนะครับก็คือการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ เราจะมีลิงก์ตรงนี้เนาะเป็นลิงก์ URL นะครับเราสามารถคัดลอกนะครับไปเชิญเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนนะครับจะได้มี รายได้จากเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ 15% นะครับ 15% ของรายได้ของเพื่อนต่อวันหรือว่าต่อครั้งในการเคลมนั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนสมัครแล้วเพื่อนไม่ทำเลยนะครับเราก็ไม่มีรายได้จากเพื่อนนะครับก็คือเราจะไม่มีรายได้จากการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนไม่ทำเลยนะใครที่สมัครแล้วก็ไม่ทำอันนี้เราก็ไม่มีรายได้นะครับผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% ที่เราจะได้จากเพื่อน 100% นะครับอย่างเช่นเพื่อนสมัครมา100คนนะครับผ่านลิงก์ของเราเนี่ยครับแล้วก็ทำเพียงแค่ 2-3 คนที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่มีรายได้จากเพื่อนนะครับ ประมาณนี้สำหรับการเชิญชวนเนาะ ต่อไปนะครับหัวข้อการขุดนะครับการขุดเนี่ยก็คือการขุดเหรียญ BNB นะครับขุดฟรีนะตรงนี้ จะมีเวลาตรงนี้นะครับวิธีการขุดนะ วิธีการขุดก็คือเราจะต้องมีพลังงานหรือว่าสายฟ้าตรงนี้นะครับ517เนี่ยก็คือพลังงานในการขุดเหรียญนะครับวิธีการขุดก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับจะมีคำว่า Binance Miner นะครับ ให้เรากดตามจำนวนที่เรามีอยู่ผมมี500เนาะผมก็ใส่เลข100ไปเลยนะครับ เราก็จะได้รับกำลังขุดมาตรงนี้นะครับเห็นไหมพลังงานของคุณนะครับ 8.06 อันนี้คือกำลังขุดแล้วก็รางวัลหรือว่าค่าเงิน BNB ที่เราจะได้รับนะครับ ก็ประมาณ 290 ซาโตชิ รอเวลาตรงนี้หมดนะครับ 13 ชั่วโมงนะครับผม เราถึงจะได้รับยอดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับการขุดเนาะครับ ต่อไปการถอนนะครับ การถอนไปที่การเงินแล้วก็กดถอนนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ คุณจะต้องมีขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่นี่ ขั้นต่ำก็คือหลัก 10,000 นะครับ หลัก 10,000 นะ ให้เราดูที่0ด้านหน้าตัวแรกนะครับ แล้วก็จุดนะครับ 0 0 0 ก็คือหลังทศนิยมลงมาเนี่ยต้องเป็นเลข0 3 ตัวนะครับ แล้วก็เลข1แล้วก็เลข0 0 0 อีก 3 ตัวนะครับ ในนี้นะครับมันขาดไปตัวหนึ่งเนาะ อันนี้มันมีแค่ 7 หน่วยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ตามหลักจริงๆเนี่ยของหน่วยหลังทศนิยมเนี่ยมันมี 8 หน่วยเนาะ ก็คือหลักหมื่นนะครับ อันนี้คือหลักหมื่นนะ มันขาดไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้เราต้องมีให้ครบถึงจะทำการถอนได้นะครับสำหรับขั้นต่ำนะครับ ลองไปทำดูเว็บนี้ก็ยังจ่ายเงินปกตินะครับ ก็รีบไปทำเนาะ เพราะว่าราคาของ BNB มันก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ยังไงก็ ลองทำดูติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์หรือว่าทักมาที่ Inbox Fanpage ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตหรือว่าหาเงินฟรีแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ